ครับวันนี้ก็จะมา react ที่ทุกคนขอมาเยอะมาก ก็คือ
เติ้ลเฟิร์สวัน
เติ้ลเฟิร์สวันอยากแบบให้ดูแบบเขาร้องเพลง
พร้อมเสิร์ฟพร้อม
พร้อมเสิร์ฟ อันนี้เสิร์ฟจริง
ขอมาก
วันนี้เสนอบทเพลงที่คั่นหนังสือของ โบกี้ไลออน cover โดยเติ้ลเฟิร์สวันนะครับ
บอกเลยว่า
เออ
เพราะมาก
หล่อมาก
อ๋อ เอ้าก็ฟังตลอดอ่ะ
ละมุนเนี่ย
ก็แอบมองกันเลย
ดูเขามองกันดิ
น่ารักอ่ะ
นี่เป็น ตะไคร่ในน้ำ
เอ้า กูนึกว่าจะบอกว่าเป็นเก้าอี้
โอ้โห
โอ้
ละมุนเวอร์โอ้โห
มาร์กตวนว่ามุมนี้อะ
จะเป็นลม
เป็นได้เลย เดี๋ยวปลุก
ไม่ได้จะฟัง
โอ้เราชอบเพลงนี้มากอ่ะ แต่ต้องเป็นเวอร์ชันเติ้ลเฟิร์สวันร้องเท่านั้นนะ
อ้าวโบกี้น้อยใจ
ไม่โบกี้ก็ชอบโบกี้พี่โบกี้เขาร้องแบบ feel ออกมามันกลายเป็นเพลงเศร้าไง แต่เติ้ลเฟิร์สวันร้องออกมาเป็นเพลงรัก
มีแต่ความรักเออ
โอ้ยเอาแล้ว
โอ้โห
เนี่ย
โอ้ย
ละมุนมาก
ทำไมร้องเพราะขนาดนี้อ่ะ ทำบุญด้วยอะไรอ่ะชาติที่แล้วอ่ะ
จริงกล่องเสียงหรือเปล่าหรือระฆัง
เออใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวจะลองไปทำบ้าง
ประโยคเมื่อกี้แบบว่าเฮียอะไรวะ
ไม่ปะถวายไม่
เออ
ระฆัง
โห ละมุนแบบตายอ่ะ
จริงละมุนมาก อย่ามอง
อ๋อ
คนมันมันสามารถ react ไปแล้วตายได้เลยนะ
ชอบท่อนประสานอ่ะเพราะมากเลยอ่ะ
กูชอบทุกท่อนทุกเขาทุกครั้งที่เขาเปล่งเสียงออกมา
แค่แอะ
<laughs> เอ๊ะพอ
เออ
โหย
เฮ้ยเสียงดีมาก
เป็น เป็นแก้วเป็นแสง พ่อแม่ทำบุญด้วยอะไรได้ลูกแบบนี้ลูกดีมีคุณภาพ
เนาะ
เนี่ยด้วยแผ่นดินอ่ะ
แบบไหน
เดี๋ยวจะไปยูเนสโกแล้วพรุ่งนี้ สิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่แปดของโลก คือเติ้ลเฟิร์สวัน
เพราะว่าเพิ่งค้นพบไงเออ
เพิ่งค้นพบ จริง จดทะเบียนยูเนสโกเลย
จริง คือใจดีอ่ะ
ขึ้นมรดกโลกก็ได้อ่ะไม่ติด
เออ โปรดรักษาไว้อ่ะ
จริงขึ้นมรดกโลก
รักษาเธอ คือเลิศอ่ะ
สมบัติของแผ่นดิน
โอ้โหดูสตาร์
จริง อันนี้ก็ได้
อืม
ขอขอได้ไหม เผื่อเรามีลูกหลาน ลงในประวัติศาสตร์วิชาเรียน ว่าเคยมีเติ้ลเฟิร์สวัน ให้อยู่ในหนังสือ
ว่าเคยถูกกันหลอกขนาดนี้
บุคคลสำคัญ
เออร้องเพราะขนาดนี้
จริง
แล้วถอดแว่น
ใส่วิชาไหนก็ได้เอาวิชาภาษาไทยก็ได้
วิธีวิชาร้องเพลงไง
เออ
ศิลปินอะ
อยากให้ใส่จริง
อย่างนี้ต้องลงคณิตศาสตร์เลยนะ พอเลขเลขต่อจากศูนย์ไม่ใช่หนึ่งแล้วจะเป็น first กับ one
ๆโอ้ย
อ่าแล้วเติ้ลอ่ะ
อ้าวลืมโทษครับ
เติ้ลไปไหน
เออ
เติ้ลอยู่กับเฟิร์สไง เออ เขา
ไม่งั้นก็เรียนอยู่ในแบบ personal ก็ได้อะวาดหน้าสองคนนี้คือแบบสามเหลี่ยมทองคำ
โหยจอร้าย
เอาอ่ะเอาให้ครบทุกวิชาอ่ะ
หรอ ไม่แต่ให้อยู่จริงๆประวัติศาสตร์อะ
เออ
บุคคลสำคัญเป็นคนที่เก่งร้องเพลงเพราะ
ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมาก นี่ก็ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากแล้ว
คือตายชาตินี้จะไม่ใช้คำว่าหลอกใครอีกแล้วคือเติ้ลเฟิร์สวันคือแบบหมดแล้ว
จริงเก็บไปหมดแล้วอ่ะ
เก็บไปหมดจริง
คนอื่นแบบตายไปหมดแล้ว
เก่งด้วยอะจะไม่ชมใครว่าเก่งแล้ว
จริงหล่ออือหือ
มันเป็นเพลงเศร้านะลูกทำไมร้องเป็นเพลงรักได้อะ
เขารักกันน่ะแบบ
มันที่คั่นหนังสืออะอันนี้มันไม่ใช่ที่คั่นหนังสือแล้ว
จริง
อันนี้พบกันทุกตอน
กอดกันทุกทีแหละอ๋อ
อู้คอรัสก็ดีไปเป็นนักร้องเถอะไปเปิดวงเองอะเราไปเล่นเดี๋ยวจะจ้างไปเปิดวงเองจะจ้าง
เลิศเกินหล่ออ่ะ
อายุไม่ใช่ปัญหาของเติ้ลเลยอะพี่เติ้ลเขาอายุแบบยี่สิบแปดแล้วนะแต่แบบเพิ่งค้นพบแบบแต่หน้าเหมือนยี่สิบ
อ๋อ จริง
กินอะไร
นี่น่ารักอ่ะอุ้ย
เอ้ย
ดีดี
ถ้าเก่งน้ำปิงทำแบบนี้จะชมเหมือนกัน
จริงเสิร์ฟหน่อย
เอ้ยเป็นต่อ
นี่ตั้งใจเลย
โอ้
เสียงละมุนมาก
ขอเป็นดอกหญ้าในนั้นได้ไหมอยากฟังสด
ขอเป็นไม้ได้ไหม
ขอเป็นกีตาร์
ขอแบบ
ขอเป็นสร้อยที่คออะ
ขอเป็นทุกอย่างของต้นได้ไหมคือต้นอยากจะ
ขอเป็นอายแชโดว์ก็ได้อะ
อยากจะถวายชีวิตให้ต้นตลอดเลยนะตอน
ขอเป็นรองเท้าแตะ
เอ้ยขอเป็นขนตาถึงแม้ไม่ได้อยู่ในสายตา
โอ้โหไฟอะ
นี่หล่อจังอ่ะ
หล่อเกิน
วาสนาเฟิร์สอะเนาะ
ไม่เป็นไรเออ
อืด อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ
หนูนิว
อุ้ย
ใครอ่ะใครนี้
อุ้ย
อุ้ยแต่คนเลยกล้อง
เออ อันนี้งานอะไรอ่ะ
อ่ามันเป็นอันนี้ของดูมันดีเขา
เลิศอ่ะ
พี่ออฟผู้กำกับ โทมัส
อืม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห จีนก็ได้อ่ะอินเตอร์อ่ะ go เลยอ่ะ go inter ละ
จริง
ไปเลย
เฮ้ยคืนนี้อึ้งอ่ะ อ๋อ
รู้นะคิดอะไร
ในซีรีส์คือในซีรีส์คือ
เออ จะตายแล้ว
โอ้
โอ
โอ้ ยละมุนอ่ะ
อิน เป็นคนที่สายตาดีมากเลยอ่ะ
จริง
เขาบอกอะไรนะคนร้องเพลงเพราะยิ่งมีเสน่ห์นะ
เออ
แล้วแบบโอ้โหหน้าตาก็อย่างนี้โอ้โหยิ่งมีเสน่ห์เข้าไปใหญ่
จริง เสน่ห์มากแบบเต็มร้อย
ให้สองร้อยเลย
อ่ะถ้าใครจะเรียนเสน่ห์ดูดูเติ้ลเป็นตัวอย่างเสน่ห์แบบติ๊กถูกทุกข้อการส่งสายตาการร้องเพลง
ถูก คือใช่อ่ะถูกต้องที่สุดอะคนเนี้ย
จริง
ล็อกมง
เอ้ยโทมัสหล่อจังวะ เอ้ยโทมัสติ่มมากทรงเนี้ย ดูดิการโยกตัวการแบบใช้ body
อืม
แต่ชอบที่สุดของเติ้ลคือกรอบหน้าเป็นคนที่แบบกรอบหน้าแบบ อู้
อันนี้ร้องสดอะนะ โอ้โห
ยอม โอ้
เป็นต่อยังต้องขนลุกอ่ะ
จริง ไอสายตากำลังมองเฟิร์สอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นี่คอร์ดนี่เขาเรียกอะไรนะอันนี้
โน้ตโน้ต
ไม่อะไร คนที่คุคุณอะ
Conductor conductor
character ที่
conductor conductor
อ๋อ อยากให้เติ้ลแบบออกอัลบั้มสักสิบเพลงจะได้ฟังก่อนนอนสิบเพลงสามสิบนาทีอ่ะมันจะนอนหลับพอดี
เขาเคยประกวดร้องเพลงไหม
ไม่เคย
หรอ
จริงปะ
โอ้โห
คือแบบมึงคนเกิดมามีความสามารถ
เชี่ย
เอ้ย
น้ำปิงก็นั่งผิดที่เอาจริง
เออ
ใครอินเลย
ไม่ตอนนี้อีกคนนี้ไงแบบ
อ๋อ
อี พี เจ็ดเขาแบบเสิร์ฟกันแรงแต่ถ้าพ่อครูกับน้ำปิงมาก็จะอินต่อเปลี่ยนใหม่อันนี้ตามอารมณ์
ถูก
งั้น อี พี หน้ากูว่ามาแล้ว
เอ้ยทำไมไม่นั่งข้างกันนะ
เออ
ใครวะคนนี้
น่ารักเนาะ
โอ้
เสียงเพราะมาก
แล้วเจ้าของเพลงนั่งฟังอ่ะ
เออ
อุ้ย inner แบบ
เออ
อุ้ย inner ดีเนาะ
จริง
อุ้ยแล้วมือแบบเล็กมากอะ มือผู้หญิงมาก
สวยอะ
หัวจะหลดเท้าไม่มีข้อติ
อืม
โอ้โหดูแบบ
ละมุนมาก โอ้ย ตาย
ปลายจมูกกับไมค์มันส่งกันมากอะ พี่ออฟภูมิใจมากแบบนักแสดงที่ดีมากแต่ละคน
จริง โอ้โห
อู้คนนี้ละมุนแบบ เฟิร์สละมุนมากร้องเพลงอะ
จริง
หวานหวาน
เมื่อกี้จะมีความแบบเท่เนาะแบบจะมีแบบความแบบป๊อปหน่อยอันนี้จะแบบ inner ดีมากเหมือนสมองคิดทุกคำที่ร้องออกมาแล้วใส่ inner ไป
โอ้ เลิศ โอ้เสียงดีมาก
จริงจริงจริงดีจริงดีจริง
แล้วหน้าใสใส โอ้จะเป็นลม
ตัดออกก็ได้นะแบบคีย์บอร์ดแบบเสียงอยากฟังเสียงสด
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ๋อ
ใจเย็น
อ๋อ
เออ
ไอ้เหี้ยมาเป็นอะคาเปล่าเลยสัส
จะอยากอยากดูแค่เฟิร์สขาย
แล้วโลดีเนาะ เหมือนแบบตั้งแคมป์อ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือมองเติ้ลแน่เลย
จริง
โอ้ยโบกอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยจริงจังไปปะ <laughs> พี่จริงจังไปไหม
ขอข้าว
ร้องเพราะเพราะ
แล้วเสื้อบางอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ร้อนอากาศมันร้อนไง
พัดลมอยู่นั่น
อยู่
โอ้ นะอย่าร้องอย่าร้องอันนี้น่าจะแบบคิดอยู่เรื่องราวกระทบกับตัวเองแล้วแบบเพลงมันโดนนะ เจ้าของเพลงภูมิใจ
เก่งเก่งกีฬาเขาส่งกัน
เจ้าของเฟิร์สก็ภูมิใจเลย
<laughs>
จริง มูเจ้าของเพลงแบบเป็นภูมิใจมากอะ ใครไม่อยากให้รักกันคนทั้งโลกเขาอยากให้รักกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ย
ละมุนแบบ
โอ้
soft มาก
ละเอียดมากอ่ะ
เหมือนร้องอยู่ในพระราชวังแวร์ซาย คือมันแบบละมุนแบบ soft แบบผู้ดีเกินอะ
จริง
มันแบบเข้าถึงยากอะมันเหมือนมีการ์ดร้อยคนมายืนก่อนจะถึงอะ
แอบดูมาก่อนมันนะ
ไม่ดิไม่กูฟังทุกวันอยู่แล้ว สุดท้าย
ดาวิส
ไดเวส พ่อครู ตบมือเบาๆ ยังทำตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เจ็ด อี พี
โอ้
เสียงแบบ
โอ้ นี่แหละโอ้
เสียงละมุนจังอ่ะ โอ้
โอ้โห
เสียงใสมาก
ลงร้อยเลยนะผมอะลงร้อยเลย
อืม โอ้โห
เชี่ย ร้องเพลงเพราะมาก
ตายอย่างเงี้ย
โอ
ตายจริง
ถ้าเพลง้สากลอะบอกเลย
แล้วให้วาทำอะไรอยู่ ให้คุณเจอ
โห เอาจริงๆขึ้นเป็นศิลปินแห่งชาติก็ไม่ติดนะ
จริงรางวัลสุพรรณหงส์อ่ะขึ้นมาเลย
ให้เลย รางวัลสุพรรณหงส์
ตุ๊กตาทอง
ให้ได้ไม่ติด
มี
ไอ้ที่แล้วเพลงนี้ร้องโคตรยาก
จริง
ให้เลยสาขาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ โอ เอส ที
อู้ตายร้อง
อู้ชอบเสียงอู้อันนี้
นี่เอา
อันนี้คือชอบเสียงเติ้ลมากเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอันนี้อึ้งจริงอันนี้อึ้งจริง
โห
ไม่ยอมจริง
ไม่ยอมเลยอ่ะ
อู้กินกันไม่ลงอ่ะ
อู้แต่แต่ชอบเสียงเติ้ลมากเพลงนี้อ่ะ ทุกคนกินแผ่นเสียงเข้าไป
โห อุ้ย
โอ้โห อ๋องานประกาศรางวัล
ว้าว มันก็เลิศนะ
เลิศหมดแต่ให้เติ้ล <laughs> อ่ะถ้าต้องให้คนหนึ่งก็ต้องให้เติ้ลนะ
จริง
คุณหนูมาก
เสียงดีอ่ะ
เป็นเป็นอะเป็น brand of house ของ Chanel ได้เลยคนนี้ไม่ติด เดี๋ยวลองวิเคราะห์แบรนด์ของแต่ละคน
โอ้ตาย
เก่งอ่ะต้องยิบแซงเท่านั้นแบบทรงนี้
อุ้ยแต่ชอบ accent เสียงเวอร์แบบเลิศอะการออกเสียงอะ โอ้นี่ละนี่ละนี่ละ โอ้ย ยอมแล้ว
อุ้ยอยากฟังแบบเวอร์ชันอัดเลยอ่ะ
ไม่มี
ถ้ามีนะมึง
มึงแบบพอมากแบบ
โอ้โดนตกแบบตกจริงอะอันเนี้ย
อันนี้มันเป็นร้องสดไง
อืม
เอออุ้ยอยากฟังเวอร์ชันอัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ อุ้ยคือนี่อึ้งเวอร์อะ
อันนี้คือแบบเกินเกินไปจริง
โอ้ย โอ้ละมุนมาก โอ้ละมุนอีก
ๆอู้อันนี้ชอบเสียงแบบเติ้ลมาก โอ
โอ้โห้ ละมุนกว่าอีก โอ้โห ตาย โอ้โห
Die with a Smile ของแท้อะอันนี้อะ
จะตาย โอ้โหอ่ะ อุ้ย ยอมอ่ะอันนี้อันนี้เลิศจริง
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้ยเลิศ
โอ้โห
คิดถึงหน้ากากทุเรียน
โอ้โห
ดีมาก
จบ
ร้อยเต็มสิบหมื่นเต็มสิบแสนเต็มสิบ โอ้ตาย อุ๊ยเพลงนี้หูเคลือบทองจริงนะ
ไอ้เหี้ยค่ายนี้ร้องเพลงเพอกันหมดเลยปะ
เออ
อ่ะ เป็นไง
ทุกคนร้องแบบเวอร์อยู่แล้วทุกคน
เราเอาเติ้ลกับเฟิร์สก่อน
อืม
อี พี นี้เราแบบเดี๋ยวพ่อครูมาทีหลัง
เต้น อืม
ใจเย็นนะพ่อครูอย่างงอน
ส่วนตัวส่วนตัวผมโอ้โหแบบ
พ่อครูมาแน่
ไม่คิดว่าจะเสียงเติ้ลจะแบบขนาดนี้เพราะว่าไม่เคยประกวดด้วยใช่ไหม
เนาะ ไม่เคยแต่ถ้าเอาเพลงนี้จริงๆอ่ะนี่ส่วนตัวนี้ให้เติ้ล
อืม
อืมแบบอื้อหือเสียงมีความแบบ
แบบ เสียงเป็นเอกลักษณ์
เออชัดอะ แบบทำให้ผมคิดถึงหน้ากากทุเรียนเลยนะไม่รู้รู้จักป่ะ The Mask Singer อะ
พี่ทอม
เออเขาแบบเขาร้อง
รูมทิทเทอร์ตี้ไนน์
เขาร้องสากลแล้วแบบสะกดคนได้อะเนี่ยเนี่ยพอฟังนี้แบบเอ้ยโหเข้าต้องเข้าแล้ว
เออ จริง
กลับไปฟังนะกลับไปฟังอีก
ดี ดี
เออมันดีมาก
คือคือร้องเพลงดีทุกเพลง เพลงไทยยังว่าแบบเออเพราะเพราะนะ แล้วพอมาเจอเพลงนี้คืออึ้งจริง อึ้งแบบโหพี่โคตรโหดอะสมแล้ว สมแล้วที่หนูคืออะไรไหม
สัตว์กลับมาเลย เฮ้ยว้าวจริง ยิ่งเพลงนี้แม่งร้องยากมาก จริงๆมันเป็นเพลงที่แบบว่า ไอเชี่ยมัน ท่อนผู้ชายกับผู้หญิงมันแทบจะแบบ
นี่เรียนเรียนมาเรียนการร้องเพลงจากบูโรง
อันนี้ก็หมดเลย ไม่ได้เรียนมาแต่ว่า หูหู
กำลังวิเคราะห์
หูล้วนๆเลย แต่กูอึ้งจริงคือทุกคนร้องเพลงเพราะแบบ เฮ้ย
หูเคลือบทอง
เออ อยากฟังเวอร์ชันอัดครับ Die With A Smile ขอเลย แต่ไม่รู้ว่าใครมาดูบ้างอะแต่ว่า
ใคร
ถ้าเกิดว่าใครมาดูแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยทำให้หนุ่มนี้มาหน่อยเว้ย มันอยากฟังขอบคุณมากครับ ชอบมาก ชอบจริง
อ่ะทุกคนพูดแบบเพลงอันนี้ไปละ อันนี้มันน่าเห็นด้วยตาเปล่าเนาะ มันแบบเห็นด้วยหูแต่แบบนี้ชอบเพลงไทยฟังก่อนนอนทุกคืน รู้สึกว่าสื่อสาร inner ได้ดีมากทั้งสองคนทั้งเติ้ลแล้วก็เฟิร์สคือแบบ inner แบบมันดีสายตามันแพรวพราวร้องเพลงมันแบบ สุดยอด เอาจริงๆ ถ้าแบบอู้ถ้าเกิดอ่ะถ้าแบบไปประกวดเดอะสตาร์สักสมัยแบบสองสามนะทุ่มโหวตเลยสิบเจ็ดล้าน
ให้ไปเลย
ให้ไปเลย เป็นแชมป์ไปเลย
จริง
คือดีเนาะ ไม่แปลกเลยที่ทุกคนขอว่าอยากเห็นเติ้ลเฟิร์สวันร้องเพลง
ใช่
performance เอย inner เอยแบบเขาเขาเป็นคนที่เก่งจริงๆ
ดีอ่ะ
สมควรได้แบบที่ทุกคนรักจริงๆ ด้วยความ
ใช่
คือไม่ได้หล่ออย่างเดียว คือความสามารถมันครบ การแสดง
ใช่
การร้องเพลง
ถูก
การปฏิสัมพันธ์กันที่แบบให้แบบชาวเออเสิร์ฟ
เสิร์ฟเนาะ
คือเขาแบบเป็นคู่ที่ควรแบบ เป็นคู่ตลอดไป
ใช่
มีซีรีส์แบบ ก็อยากให้มีซีรีส์เยอะๆเนาะ
ให้ดูเรื่อย
เป็นคู่ที่แบบน่าสนใจเคมีอะไรแบบนี้
ๆจริงอ่ะ
แต่จริงๆอยากเห็นแบบเติ้ลเฟิร์สวันถ้าถ้ามีซีรีส์ของตัวเองอ่ะ ก็อยากแบบให้เขาร้องเพลงเองประกอบไปเองเลย
เนาะ
คือมีความสามารถขนาดนี้อ่ะแบบอย่าจ้างคนอื่นเถอะร้องเองเลย
จริง
จริง
ออกอัลบั้มให้ฟังสักสิบเพลง
จริง ถ้าสมมติตายจะไม่เปิดเพลงอื่น จะเปิดเพลงเติ้ลเฟิร์สวันที่คั่นหนังสือ ตอนเผา
แค่เพียงชั่วคราวนะ
ตอนเผาเลย อันนี้ ตอนเดินอะตอนเดินแห่ ตอนเดินแห่จะเปิดเพลงที่คั่นหนังสืออะแต่เผา
โอเค
Die with a Smile
ได้เวสมายเออ พอ make sense อยู่
ตายกับรอยยิ้มเลยแบบ
เออ make sense อยู่
จดไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้
โอเค ใช่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ React เติ้ลเฟิร์สวันร้องเพลงเนาะตามที่ทุกคนขอมาทุกคนก็จัดให้ตามคำขอแบบจุกๆ แบบไม่ไม่ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน
เออ
<laughs> จัดให้แบบจุกๆ แบบไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนแล้ว ใครอยากให้พวกเรา
ถูกต้อง
react อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าอยากเสิร์ฟคู่ไหน
เออ
เพราะว่าเราพวกเราอาจจะช้าหรือว่าแบบไม่ทันต่อเทรนด์ถ้ามีคู่ไหนที่แบบเฮ้ย
มันจริง
มันจริง ๆ แบบเคมีมันได้เสิร์ฟบอกพวกเราได้นะ พวกเราก็ไม่อยากแบบเป็นหางแถวที่พลาดแบบคู่เติ้ลเฟิร์สวันที่มารู้แบบช้าเสียใจมันน้อย
ๆใช่ เสียดายเนาะ
จริงอยากแบบ support ตั้งแต่แรก ๆ อยากแบบ พี อาร์ เขาตั้งแต่แรก ๆ ให้แบบเฉิดฉายโฉดฉีด
นี่ได้เพราะได้เพราะคนคอมเมนต์เลยนะเนี่ย
จริง ใช่สำหรับวันนี้พวกเรา Magicialz ขอตัวลาไปก่อนครับใครอยากให้คอมเมนต์อะไรก็
ใครอยากให้
เมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ใคร ใครอยากให้คอมเมนต์อะไรเอาใครอยากให้ react อะไรคอมเมนต์มาได้
อ๋อ ใครอยากให้เรียกอะไรมันจะตายอ่ะทุกคนมัน Die with a smile อ่ะตอนนี้อ่ะคือลมหายใจมันไม่เต้นคือในหัวใจตอนนี้มันเต้นเป็นจังหวะ
เฟิร์สเติ้ลเฟิร์สเติ้ล
ใช่สำหรับวันนี้พวกเรา Magicialz ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนคอมเมนต์ได้ด้วย
อ่า
บ๊ายบาย